ล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพรรสทนงแดงทุกวัน ช่วยให้หน้าขาวใสไร้สิวไร้ฝ้า สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายและดีลเลอร์ ติดต่อมาที่โทร 0990282889 หรือลิงก์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม มาเจอกันอีกแล้วกับไมค์ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราขับรถเลาะเจอแต่สมุนไพรดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็มาเจอสมุนไพรตัวหนึ่งที่เป็นผักด้วย ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เขากำลังแก่พอดี แล้วก็เหมาะกับการเก็บมากๆเลยนะครับ ถ้าใครที่ชอบกินแกงหน่อไม้อ่อมหอยนะครับ แกงหอยต่างๆ ไม่พลาดนะ ห้ามพลาดเด็ดขาด ผักนี้ตอนนี้โด่งดังถึงยุโรปแล้วนะครับ ฝรั่งก็ชอบกินเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าผักชนิดนี้คือผักอะไรครับ คุณผู้ชมครับ ผักของเราก็คือผักแขยงหรือว่าผักกะแยงนะครับ คนอีสานเอิ้นว่าผักกะแยงนะครับ ส่วนคนภาคกลางก็จะเรียกผักขะแยง ผักขะแยง ผมก็ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ แต่ตัวนี้เป็นผักที่ผมชอบกินมากๆคุณผู้ชม แล้วก็ถ้าใครที่ชอบกินแกงหน่อไม้ ชอบกินแกงหอยนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะว่าเอาไปใส่แล้วมีกลิ่นหอม แถมดีต่อสุขภาพด้วย ใครที่เป็นโรคมะเร็งอยู่นะครับ ตัวนี้มีสารช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งด้วยนะครับ กินแล้วดีต่อสุขภาพด้วย ตอนนี้ทำไมถึงพามาถ่าย เพราะว่าเราจะเก็บไปตากแห้งนะครับคุณผู้ชม เก็บไปตากแห้งเอาไว้กินได้ทั้งปีเลย แล้วก็การตากแห้งไว้ทั้งปีนะครับคุณผู้ชม สามารถเอาไปทำเป็นยาได้ด้วย คนที่เป็นโรคเกี่ยวกับเป็นไข้นะครับคุณผู้ชม ไข้กลับเป็นแล้วไม่หายสักที แนะนำเอาผักกระแยงแห้งนี้นะครับ เอาไปตากแดดนะครับคุณผู้ชม ทำให้แห้ง แล้วก็เอามาใช้เป็นยาแก้ไข้ หรือว่าเป็นโรคแก้ลมต่างๆได้ด้วยนะครับ เอามาเป็นผักก็ได้ด้วย เนี่ยดีกว่าปล่อยทิ้งไว้เฉยๆนะคุณผู้ชมนะ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เฉยๆเนาะพี่ติ๊กเนาะ มันก็เหี่ยวไปเฉยๆเลย แต่นี้เราเก็บไว้เอาไปทำเป็นผักไว้กินนะครับ เก็บไปทั้งต้นเลย แล้วก็ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ตากแห้งนะครับ สรรพคุณของเขาก็มีเยอะมากเลยนะครับ ผมจะเอาคร่าวๆแล้วกันสรรพคุณสำคัญสำคัญนะ ผักกะแยงจะมีรสหอมฉุนนะครับ ช่วยให้เจริญอาหาร ลดอาการเบื่ออาหารนะครับ คนที่กินอาหารไม่อร่อย เบื่ออาหารนะครับ แนะนำเอาไปใส่เมนูแกงที่ผมบอกเลย ไม่ว่าจะเป็นแกงหน่อไม้ ไม่ว่าจะเป็นแกงหอยนะครับ เอาไปใส่ได้เลย แกงอ่อมก็ใส่ได้ และหมอยาพื้นบ้านนะครับ แนะนำให้กินผักแขยงเพื่อป้องกันเส้นเลือดตีบตัน และแก้ร้อนในนะครับ และใช้เป็นยาลดไข้ด้วยการใช้ผักกะแยงสดๆนี่แหละประมาณ 15-30 กรัม มาต้มกับน้ำกินนะครับ ใช้ทั้งต้นเลย และตำราพื้นบ้านอื่นๆนะครับ ก็ใช้ผักกะแยงทั้งต้น และรากเป็นยาแก้ไข้หัวลม โดยใช้ปริมาณตามต้องการได้เลยนะครับ แต่ต้องล้างน้ำให้สะอาดเสียก่อนนะครับ ตำให้ละเอียดแล้วคั้นเอาแต่น้ำ จะใช้ต้นสดหรือว่าต้นแห้งก็ได้นะครับ แล้วก็ทั้งต้นยังเป็นยาขับลม ยาระบายท้อง มีสรรพคุณเป็นยาระบายอ่อนๆ แล้วก็ทั้งต้นยังเป็นยาแก้กากคันฝี โดยใช้ต้นสดนะครับนำมาชะล้างแล้วมาตำคั้นทาบริเวณที่เป็นนะครับ ตัวนี้จะช่วยได้อย่างดี นอกจากนี้นะครับยังใช้แก้พิษงูได้ด้วยนะครับ โดยใช้ต้นสดประมาณ 15 กรัมตำให้ละเอียดผสมกับต้นฟ้าทะลายโจรประมาณ 30 กรัมนำไปผสมกับน้ำในปริมาณพอสมควรนะครับ คั้นน้ำดื่มแล้วเอากากที่เหลือมาพอกแผล บริเวณที่โดนงูกัดนะครับและในตำราพื้นบ้านอีสานนะครับจะใช้ผักกะแยงทั้งต้นนี่แหละมาเป็นยาช่วยขับน้ำนมสตรีนะครับหลังคลอดบุตรถ้าใครที่คลอดบุตรแล้วน้ำนมไม่ค่อยมีก็ใช้ผักกะแยงนี่แหละคุณผู้ชมเอาไปใช้เป็นยาเร่งให้น้ำนมออกนะครับแล้วก็ยังแก้น้ำนมเปรี้ยวได้ด้วยนะครับและอีกสรรพคุณสุดท้ายเลยก็คือผักกะแยงสามารถเก็บไว้นาน1ปีเลยนะครับจะเอามาต้มน้ำดื่มเป็นยาแก้พิษเมาเบื่อไม่ว่าจะเป็นเมาเบื่ออาหารหรือว่าเมาเบื่อสารพิษต่างๆได้เลยนะครับในตัวเขาก็จะมีน้ำมันหอมระเหยด้วยยิ่งคนที่ชอบทานแบบสดๆนะครับกินกับส้มตำตัวนี้กินแล้วจะช่วยดับกลิ่นตัวกลิ่นเต่าได้เป็นอย่างดีแล้วก็อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าผักกะแยงสดๆเนี่ยดีต่อสุขภาพดีต่อสุขภาพมากๆเพราะว่าเขามีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากเลยนะครับฝรั่งก็นิยมกินคุณผู้ชมตอนนี้เป็นกระแสโด่งดังให้คนหันมากินผักกะแยงนะครับฮะ
ต้นแก่นี่ยิ่งหอมเลยเนาะ
ใช่ต้นแก่ยิ่งหอมเนี่ยคือก็เลยบอกว่าช่วงนี้มันพอดีเก็บเลยคุณผู้ชม เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมผักกะแยงของเรานะครับหรือว่าผักกะแยงไม่รู้จะเรียกถูกยังไงนะครับเพราะว่าแต่ภาคอีสานเรียกผักกะแยงนะครับก็เป็นว่าถ้าใครที่กินอยู่นะครับบอกเลยดีต่อสุขภาพมากๆถ้าช่วงนี้เราไปเดินตามทุ่งหญ้าไปเดินตามนานะครับเก็บมาตากแห้งไว้เลยนะครับคุณผู้ชมเก็บไว้กินได้เป็นปีเลยกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับก่อนจากการฝากไว้เหมือนเดิมนะครับสมุนไพรมีทั้งคุณและโทษนะครับก่อนกินก่อนใช้ศึกษาข้อมูลดีๆหรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ JinAomsin ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ